หากคุณประสบปัญหา อ้วนทำอย่างไรก็ไม่หายต้อง MEZO อาหารเสริมลดน้ำหนักลิขสิทธิ์สูตรจากเกาหลีที่กล้าการันตีผลลัพธ์ใน เจ็ด วัน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน กระชับหุ่นกระชากไขมัน เห็นผลไว ปลอดภัยไม่โยโย่ ตอบโจทย์ทุกปัญหาที่ทำให้อ้วนกับกลไกการทำงาน ห้า ขั้นตอนที่เรียกว่า ห้า บี Block Break Burn Build Bright บล็อกแป้งและไขมันไม่ให้เข้าไปสะสมใหม่ในร่างกายด้วยสาร โอ ที พี พี จากชาอูหลง เบรกความอยากไม่อยากทานอาหารเกินความจำเป็นด้วยสารสกัดจากกระบองเพชรและแอลฟินินอะลานีนที่ทำงานคู่กันทำให้เรารู้สึกอิ่มง่ายขึ้น Burn เปรียบเสมือนเราได้ฟิตเนสแบบเบาๆตลอดเวลา น้ำหนักก็จะค่อยๆลดลงตามธรรมชาติ บิวช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้กระชับดูแข็งแรงสุขภาพดีผอมแบบไม่โทรมแน่นอน Bright ด้วยส่วนผสมของเปลือกสนมาริไทม์จากฝรั่งเศส วิตามินซี โคเอนไซม์คิวเทน และโสมสกัดมาตรฐานเกาหลี ช่วยให้ผิวเด้งใส ต้องจ่ายแพงแค่ไหนกับ ห้า สรรพคุณนี้ ลืมไปซะ เพราะเราทำให้ง่ายกว่า MEZO อย่างเดียว รวมสรรพคุณทั้งหมดไว้แล้ว เพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น